อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผม อยู่ผมใน รายการ ManYouGamer Channel นะฮะเรามีแขกรับเชิญมาหนึ่งท่านนะฮะ ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ ฮัลโหล
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
เสียงหายไปแล้วมั้งเนี่ย อ๋อสงสัยจะหลุดนะครับ
ไม่หลุดไม่หลุด
อ้าวไม่หลุดโอเคโอเคไม่หลุดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรารอเขากันก่อนนะฮะ โอเคเห็นยังครับเนี่ย
ไหนอะ
โอ้ ไป ล็อบบี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวเขาเขาผิด เขาผิด เอส จี หรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอละเจอละนี่
โอเคโอเค มามามา ห้อง ห้องหนึ่งเลย ห้องหนึ่งเลยครับ
โอเค
อ้าว หายแล้วลืมล็อกอิน
อ๋อคำลืมล็อกอิน
ไม่เป็นไร รหัสนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วล็อกอินโชว์เลย โอเค
โอเค เข้าไปแล้ว
เข้ามาละเข้ามาละโอเคครับ กิจกรรมนะครับห้าร้อย sub ของเรา ปลุก YouTube นะครับผม ปก YouTube Intro สี่ ดี skin สี่ ดี แล้วก็ อันนี้แจ้งล่วงหน้าเลยนะครับ ปก YouTube skin สี่ ดี Intro สี่ ดี แล้วก็โปรโมท Channel ครับผม
เฮ้ยมองมาที่ผมมากดิ
โอเคฮะ
เอา skin มาผิดอันเนี่ย
ก็เขาเป็นผู้โชคดีนะที่ผมได้เลือกมานะฮะ <laughs> ที่จริงไม่มีอะไรจะอัดนะฮะ ก็เลยชวนมาอัดกันหน่อย
ครับผมผมมิสเตอร์อาร์ตนะฮะ
มิสเตอร์อาร์มอะไรเกมมิ่งไทยนะครับ
ใช่ใช่
เอาลืมแล้วเอาเอาเอาบักอีกกรรมแล้วจ้ะ
โอ้แม่งไม่ได้เลยเนี่ย
อุ้ย diamond เก็บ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 ขวานขวานขวานชุด เกงเสื้อหมวก โอเค
ไปทางไหนก่อนดี
เราเดินวนหาเขา เอาเขาตามเราอยู่เนี่ยเราไปเดินวนหาอยู่โอ เคมามามา ตามมาเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคแชทเด้ง
โอ้ยกระโดด
วิ่งหนีก่อนนะจังหวะนี้ แมปจ้าแมปทำไมไม่โหลดโอเค โยโหโอ้ยกอง แต่มันอยู่ข้างใน เราจะไปเอายังไงดี
ใช่มันมีสองกล้องเลย
โอ้นี่ไงข้างนอกก็มี เปิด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 
เอาไปก่อนเลย
ดาบหน่อยละกัน อ่าที่เหลือคุณเอาเลย อ้าวดาบหาย โอเค
นี่ดาบอยู่ตรงนี้ เนื้อไก่ไปเลย ว้าวแล้วล่ะ
ดาบเหล็กดีกว่า ไหนจ๊ะไปไปไป โอเคเดี๋ยวเราเดินทางของกันก่อนฮะจังหวะนี้อุ้ยเกือบตกเกือบเกือบ อืมอย่าตก
ใครมันคิดวะเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
เอ๊ะมันมาหนึ่งตัวข้างหลังข้างหลัง
นั่นไง บวกฮะจังหวะนี้ ทำไรครับทำไรครับพี่ทำไรครับโอ้โหอุ้ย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 
เสียวตกไง
ตาย จีจี จีจีฮะจังหวะนี้จีจีกันเลย โอ้โห สุดยอดมาก
เอ้ย
โอ้ยแล้วล็อบบี้โคตรแหลกเลยนะเนี่ย เฮ้ยพี่ท็อป ที เอ็ม ซี ที เอ็ม ซี สุดกากเอาละฮะ เจอคนดังฮะจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องถ่าย เอาชีวิตรอดอีกแล้วโอ้เป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก
โอเคผมตายละ ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรง
อ๋อนี่
โอเคเห็นละมา ไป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 
ใช่ใช่ตัวจริงเปล่าวะเนี่ย
น่าจะใช่นะเพราะมียศแล้วก็ล็อกอินพิมพ์ได้ด้วย
อ๋อเอาไหนดี
ไปเลยไปห้าตามเขาไป
ท้ายปะ
จะลองถามก่อนตัวจริงเปล่า
โอ้สามสิบวิ
ตัว จริงเปล่าเปล่าเปล่า อืม เหมือนจะเป็นตัวปลอม
ที เอ็มซีตัวจริงเปล่า
เริ่มเริ่มเริ่ม สามสอง หนึ่งไปนะฮะจังหวะนี้โอ้โห
ชีส โอ้ได้ ที เอ็นที
เฮ็ดเด้เอาเอากองกอง หายแล้วไม่ได้กองเลย บ้าเอ้ย
ที เอ็น ทีไม่มี ที่จุดเนี่ยนะ
โอเคครับ ไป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 มา ได้ของเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเทียนที่ โอ้โห สายระเบิดก็ไม่บอก
ลืมลืม
โอ้โหโหโห เพิ่งมาจ้ะ โอ้ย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 บักบักบัก บักเกม โอ้ยปิดแชทก่อนแชทมันลกตาเหลือเกิน ใจเย็นนะพวกโอ้ยเพิ่งตี วิ่งไปตีเขาก่อน เขามีอะไรในมือ ตีก่อนได้เปรียบ ก่อนมักได้เปรียบ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อุ้ยโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยอย่า ตอนแรกว่าจะเล่นเรียมอยู่นะเอาชีวิตรอดเนี่ย
มันตีกันก่อน
เรียม ฆ่ากันเองนะครับโอ้ดีมากครับอือหือวิใจเย็นรับดาบเหล็กไปแล้ว
โอ้ยนี่มันแม่งสายไอ้นี่นี่หว่าตีแรง
โอ้ย ไปอีกแล้วครับเรามันสายกากไทยแลนด์อยู่แล้วฮะ <laughs> ตาย กากจังเลยโอ้โห จังหวะนี้ครับ โอ้ยกายตายบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้ย โอ้ยโคตรแหลกตรงล็อบบี้เนี่ยไปไปต่ออีกสักเกมนึง ไปห้องสามเลย ยิงกากากอยู่ครับ โอเค ดีนะใช้เน็ตทู
ไอ้ด่านนี้อีกอะ
เน็ตทูยังเล่นได้ถ้าเป็นเน็ต เอ เอส นี่จบเลย
ของผมก็ เอ เอส เนี่ย
อ๋อ
ว่าจะเลิกใช้แล้วเขาทำเสาทูเสร็จแล้ว
ทูเนี่ยเร็วนะ ผมสมัครเท่าไหร่ วันละสิบเก้า
เก้าห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์
ใช่
ของ เอ เอส แค่สามร้อยกว่าเอง
เดี๋ยวผมจะเปิดเป็นเรียม เปิดเซิร์ฟเป็นเรียมนะ แล้วก็มีเอาชีวิตรอดอีก มันคนละ season กัน อันนั้นมันที่ผมเล่นกับเพื่อนผมมันร้อย part อันนี้จะทำสักสิบ part เรียม
อ๋อ
เออ แล้ว YouTube มันเปลี่ยนชื่อได้นี่มันหมายความว่าอะไรครับ
คืออะไรนะ YouTube เป็นทีม
เปลี่ยนชื่อ channel มันเปลี่ยนไม่ได้เลย มันบอกว่าอะไรของ
เปลี่ยนได้ของผมเปลี่ยนได้
คุณเปลี่ยนชื่อบ่อยเกินไปอะไรของมันเนี่ย
ใช่ใช่ผมเปลี่ยนเป็น มิสเตอร์อาร์ต ก็ลองจะเปลี่ยนอีกทีก็มันก็เปลี่ยนบ่อยเกินไปอ่ะ
ใช่ ใส่ให้รอเหมือนเฟซมั้ง เฟซหกสิบวัน
น่าจะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ย สามสิบวิ โอ้ยเริ่มละ สอง หนึ่ง ไปนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห กอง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 มองไม่เห็นเลยจังหวะนี้ โอ้โห ดาบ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  หวาน เนื้อของเรา โอ้โห กางเกง แล้วแต่ของกากอีกละ ไปไป
โหแม่งเออนี่ไงก็ ไปไม่ได้
เดี๋ยวผมจะชวนคนดังมาเข้า
หมายความว่าไง
channel ให้ดูนะ คุณคอยดูนะครับ เถอะอ้าว เดี๋ยวผมจะชวน คนหนึ่งหมื่นห้าพันกว่า sub มาลง channel ผม
รอ ทางนี้มัน ไปไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยไอพี่เหรอจ๊ะ
อุ้ยทีนทีอย่าระเบิด
หนีหนีที เอ็น ที
ใจเย็น บวกครับบวก จังหวะนี้บวกอย่างเดียวครับ บวกครับบวก โอ้ย แมป แมปโหลดแล้ว โอเค บวกครับ บวก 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 บวกอย่างเดียวฮะ ขอชนะที่เธอ โอ้ยใจเย็นๆพวกเรารู้จักกันนะ อือฮึอือฮึ ไหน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 โอ้ ซี พี ยู ทำงานหนักมาก ไปแล้วเว้ยหนีก่อน เอื้อ ทำไมกากอย่างนี้วะ โอ้โหโคตร double จะกาก
เฮ้ย ที เอ็ม ซี ที เอ็ม ซี
โอเคครับเดี๋ยวรอรอรอเขาก่อนนะฮะรอเขามาปิด ช่วยปิดคลิปนะครับเพราะว่าเล่นหลายตาแล้วแล้วมันก็ผมก็กากด้วยเลยนะฮะ อืม กากจังเลย
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
โอเคเดี๋ยวรอ โอ้ยมันแหลกเหลือเกิน ล็อบบี้นี่ โอเคเดี๋ยวเรา เฮ้ยหันหน้าอีกทางหนึ่ง โอเคทางนี้ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมไปกด Subscribe ให้ Peter Arm Gaming Channel เลยนะฮะเดี๋ยวลิงก์ Channel ของเขาไว้ที่ Description นะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อาร์ตอาร์ตอาร์ต สวัสดีครับ